ในชีวิตของคนเราไม่ว่าใครก็ตามต่างก็ต้องเคยมีช่วงเวลาหนึ่งที่เฝ้าวิ่งไล่ตามใครบางคน คนที่เราให้ความสำคัญ คนที่เราทุ่มเท ให้ทุกอย่างคนที่เราหวังว่าจะหันกลับมาเห็นคุณค่าในตัวเราสักวัน แต่เมื่อเวลาผ่านไปนานเท่าไรสิ่งที่เราได้กลับมาคือความว่างเปล่าความเหนื่อยล้าและหัวใจที่ค่อยๆแหลกสลาย โดยที่เราไม่ทันรู้ตัวเหมือน เรายื่นหัวใจของตัวเองให้ใครสักคนแต่เขากลับมองมันเป็นเพียงของเล่นราคาถูกหรือบางครั้งก็เหมือนไม่เห็นว่ามันอยู่ตรงนั้นด้วยซ้ำไป ความเจ็บปวดจากการไม่ถูกรักกลับไม่ใช่สิ่งที่ใครอยากเจอแต่มันคือความจริงของชีวิตที่หลายคนหลีกหนีไม่พ้นและสิ่งที่น่าเศร้ายิ่งกว่าคือการที่เรายังฝืนอยู่ตรงนั้น ยังพยายามยังหวังทั้งๆที่รู้ในใจลึกๆว่าความหวังนั้น ไม่มีอยู่จริงเรารู้ว่าเขาไม่ได้แคร์เราเลยเรารู้ว่า เราไม่ได้มีความหมายอะไรกับเขาเลยแต่เรากลับพยายามอย่างสุดกำลังทั้งที่เขาไม่เคยขอและไม่เคยเห็นสิ่งที่เราทำ มันคือความพยายามที่ไร้เสียงตอบรับมันคือการเดินบนเส้นทาง ที่ไม่มีจุดหมายคือการส่งข้อความไปในที่ที่ไม่มีใครตอบกลับและคือการยิ้มให้กับใครบางคนที่ไม่เคยเหลียวแลเราแม้แต่นิดเดียวแต่เราก็ยังอยู่ยังรักยังทุ่มเทแล้วสุดท้ายใครกันที่เสียใจ ไม่ใช่เขาแต่เป็นเราที่ทำร้ายตัวเองโดยไม่รู้ตัว หลายคนอาจเคยบอกตัวเองว่า ถ้าเราดีพอเขาจะเห็นค่าเรา หรือถ้าเรารักเขามากพอเขาจะหันกลับมาแต่คำถามคือทำไมเราต้องรอให้ใครสักคนเห็นค่าเราในเมื่อเราควรจะเห็นค่าของตัวเองตั้งแต่แรก ทำไมเราถึงยอมให้ความรู้สึกของตัวเองขึ้นอยู่กับใครอีกคนที่ไม่แยแสเราด้วยซ้ำ เพราะอะไรเราถึงต้องลืมความสุขของตัวเองเพียงเพื่อหวังว่า จะได้ยืนอยู่ในชีวิตของใครบางคนที่ไม่ต้องการให้เราอยู่ตรงนั้น บางทีเราอาจถูกสอนมาว่าความรักคือการเสียสละแต่ความรักที่แท้จริงไม่ใช่การยอมเจ็บเพื่อใครสักคนเสมอไปความรักที่แท้จริงควรจะเริ่มจากการรักตัวเองก่อนเพราะถ้าเรายังไม่เห็นค่าของตัวเองแล้วใครจะเห็น ถ้าเรายังไม่รักตัวเองแล้วใครจะรักเราอย่างแท้จริง การรักตัวเองไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวแต่มันคือการเคารพในหัวใจของเราเคารพ ในความรู้สึกของเรา และไม่ยอมให้ใครมาทำลายมันเพียงเพราะเรากลัวการไม่มีใคร หลายครั้งที่คนเรายอมลดคุณค่าตัวตวงเพียงเพื่อจะได้อยู่ในสายตาของใครบางคนยอมทำทุกอย่างแม้จะฝืนใจยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองจนไม่เหลือความเป็นตัวตนเพียงเพื่อจะได้ใกล้ชิดกับคนที่เราเรียกว่าคนสำคัญแต่ในความเป็นจริงหากเขาเห็นว่า เรามีค่าเขาจะไม่ปล่อยให้เรารู้สึกแบบนั้นเลยเขาจะไม่ทำให้เราต้องสงสัยว่า เราดีพอหรือยังเขาจะไม่ทำให้เราต้องเฝ้ารอความรักที่ไม่มีวันมาถึงเพราะคนที่รักเราจริงเขาจะไม่ปล่อยให้เราวิ่งตามเขาจะวิ่งมาหาเราและเดินเคียงข้างกันไม่ใช่ปล่อยให้เราวิ่งตามจนล้มแล้วหันกลับมาเฉยๆโดยไม่แม้ แต่จะถามว่าเราเจ็บหรือเปล่า การวิ่งตามใครบางคนที่ไม่เห็นค่าเราเหมือนกับการเดินหลงอยู่ในทะเลทราย ที่ไม่มีน้ำคือความหวังที่หลอกลวงคือความฝัน ที่ไม่มีวันเป็นจริงและสุดท้ายสิ่งเดียวที่เหลืออยู่คือเรากับหัวใจที่แห้งเหี่ยวความรักที่ไม่มีวันได้รับและคำถามในใจที่วนซ้ำอยู่ว่าทำไมเขาถึงไม่รักเรา แต่แทนที่จะถามว่าเขาทำไมไม่รักเราเราน่าจะถามตัวเองมากกว่าว่า ทำไมเราถึงไม่รักตัวเอง เพราะเมื่อเราหันกลับมารักตัวเองเราจะไม่ยอมวิ่งตามใครอีกต่อไปเราจะไม่ยอมอยู่ในความสัมพันธ์ ที่ไม่มีคุณค่าเราจะไม่ยอมทนกับความรู้สึกต่ำต้อย และเราจะไม่มอบหัวใจให้ใครที่ไม่พร้อมจะรักษามัน เพราะชีวิตของเรามีค่าเกินกว่าจะยกให้ใครที่ไม่เห็นมัน เพราะความรู้สึกของเราสำคัญเกินกว่าจะฝากไว้กับคนที่ไม่แคร์เพราะหัวใจของเราอ่อนโยนเกินกว่าจะปล่อยให้ใครเหยียบย่ำ และเพราะเราเกิดมาเพื่อถูกรักไม่ใช่เพื่อวิ่งตามใครอย่างเหน็ดเหนื่อย การเริ่มต้นรักตัวเองคือการเลือกที่จะเดินออกจากสิ่งที่ไม่ดีต่อใจคือการหยุด ให้คุณค่ากับคนที่ไม่ให้ค่ากับเราและคือการตื่นขึ้นมาพร้อมกับการบอกตัวเองว่า เราคู่ควรกับสิ่งที่ดีกว่านี้ ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะตัดใจจากใครสักคนที่เราเคยรักอย่างสุดหัวใจแต่บางครั้งการจากลาอาจเป็นสิ่งเดียวที่พาเรากลับมาหาตัวเองเป็นก้าวแรกของการรักตัวเองและเป็นประตูที่จะพาเราไปเจอกับคนที่เห็นค่าเราโดยที่เราไม่ต้องร้องขอแม้แต่นิดเดียว เมื่อเรากล้าพอที่จะหยุดวิ่งตามใครบางคน ที่ไม่เห็นค่าเรามันอาจจะเจ็บปวด ในตอนแรกมันอาจจะเหมือนว่า เรากำลังสูญเสียอะไรบางอย่างที่เคยมีอยู่ในชีวิตไป แต่ในความเป็นจริงแล้วสิ่งที่เรากำลังเสียไปนั้น ไม่ได้มีค่ามากเท่ากับสิ่งที่เรากำลังได้กลับคืนมานั่นคือตัวตนของเรา และความรักที่เราควรมอบให้ตัวเอง การกลับมารักตัวเองไม่ใช่แค่คำพูดสวย หรูที่ใช้ปลอบใจ ในวันที่เจ็บปวด แต่มันคือการกระทำจริงที่ต้องใช้ความกล้าหาญการตัดใจจากใครบางคนที่เรารักนั้นไม่ง่ายเลยโดยเฉพาะคนที่เราเคยทุ่มเทให้หมดทั้งหัวใจแต่เมื่อเวลาผ่านไปเราจะเริ่มเห็นชัดเจนขึ้นว่าความรักที่ทำให้เรารู้สึกไร้ค่าไม่เคยใช่ความรักที่แท้จริงเลยแม้แต่นิดเดียว หลายคนไม่กล้าเดินออกจากความสัมพันธ์ที่ไม่ดีเพราะกลัวความเหงากลัวความว่างเปล่า และกลัวว่าชีวิต จะไม่มีใครอีกต่อไปแต่เราควรถามตัวเองกลับว่าการอยู่กับคนที่ไม่เห็นค่าเรามันดีกว่าการอยู่คนเดียวจริงหรือ บางครั้งการอยู่ลำพังอาจเหงาแต่ก็ไม่เจ็บบางครั้งการอยู่กับตัวเองอาจเงียบแต่ก็ไม่ทรมานเท่าการอยู่กับใครบางคนที่ไม่เคยรักเราเลยจริงๆในทุกๆความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่า ต้องพยายามมากเกินไป เราควรตั้งคำถามให้แน่ใจว่า เรากำลังรักใครหรือกำลังทำลายตัวเองเพื่อให้ใครสักคนพึงพอใจเรากำลังพยายามเป็นในสิ่งที่เขาต้องการหรือเรากำลังทิ้งตัวตนของตัวเองไปทุกวัน และถ้าเราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองทุกอย่างเพียงเพื่อให้เขาอยู่กับเรานั่นคือความรักหรือความกลัวที่จะสูญเสียกันแน่ การกลับมารักตัวเองคือการเรียนรู้ที่จะใส่ใจความรู้สึกของตัวเองเป็นอันดับแรกมันคือการเรียนรู้ที่จะปลอบใจตัวเองเมื่อเจ็บมันคือการบอกตัวเองว่า เราเพียงพอในแบบที่เราเป็น และมันคือการกล้าที่จะบอกกับคนที่ไม่เห็นค่าของเราได้ว่าพอแล้วฉันจะไม่วิ่งตามอีกต่อไป เราอาจเริ่มต้นด้วยการดูแลตัวเองในแบบเล็กๆเช่น ให้เวลากับตัวเองในการพักผ่อนฟังเพลงที่ชอบไปในที่ที่ทำให้รู้สึกมีความสุขหรือแม้แต่การใช้เวลาคนเดียวเพื่อพูดคุยกับตัวเองบ้างว่า เรารู้สึกยังไงและเราต้องการอะไรจากชีวิตนี้กันแน่ความรักตัวเองไม่ใช่เรื่องยิ่งใหญ่แต่มันคือการทำสิ่งเล็กๆให้ตัวเองทุกวัน เมื่อเรารักตัวเองมากพอ เราจะเริ่มแยกแยะได้ว่าใครที่อยู่เพื่อเราอย่างจริงใจ และใครที่แค่แวะมาในวันที่เขาต้องการบางอย่างจากเราเราจะเริ่มเลือกคนที่เข้ามาในชีวิตมากขึ้นเราจะไม่ยอมให้ใครใช้เราเป็นที่พักใจเพียงชั่วคราว และเราจะไม่ยอมให้ใครมาทำลายความสงบในใจของเราอีกต่อไป ที่สำคัญที่สุดคือเมื่อเรารักตัวเองเราจะไม่รู้สึกว่า ต้องมีใครมาเติมเต็ม เพราะเรารู้ว่าเราเต็มอยู่แล้วคนที่เข้ามาในชีวิตจะไม่ใช่ใครที่เราต้องเกาะไว้เพราะกลัวการสูญเสียแต่จะเป็นคนที่มาเพื่อร่วมแบ่งปัน ไม่ใช่เพื่อดูดพลังงานจากเราไปจนหมด ในวันหนึ่งเมื่อเรามองย้อนกลับไปเรายังอาจจำได้ถึงช่วงเวลาที่เราร้องไห้เพราะคนที่ไม่เห็นค่าเราแต่ความรู้สึกนั้น จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเพราะเราจะขอบคุณตัวเองที่กล้าเดินออกมาขอบคุณตัวเองที่ไม่ยอมวิ่งตามคนที่ไม่เห็นคุณค่าเราอีกต่อไปและขอบคุณตัวเองที่ตัดสินใจกลับมารักตัวเองในวันที่ทุกอย่างพังลง ท้ายที่สุดแล้วชีวิตของเรามีค่ามากกว่าการวิ่งตามใครสักคนที่ไม่เคยหันมามองเราเลยแม้แต่น้อยมันไม่มีประโยชน์เลยที่เราจะยอมเหน็ดเหนื่อยยอมเสียศักดิ์ศรียอมทำทุกอย่างเพื่อให้ใครบางคนเห็นค่าเราในเมื่อสิ่งนั้น ควรเริ่มต้นจากการที่เขาอยากเห็น ด้วยตัวเขาเองไม่ใช่เพราะเราต้องพิสูจน์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เมื่อเรายอมละทิ้งตัวเองเพื่อใครบางคนที่ไม่รักเราเท่ากับว่า เรากำลังบอกกับตัวเองว่า เรายังไม่ดีพอแต่เมื่อเรากลับมารักตัวเองเราจะบอกกับตัวเองว่าฉันเพียงพอแล้ว และฉันสมควรได้รับความรักที่ดีไม่ใช่ความรักที่ต้องร้องขอไม่ใช่ความรักที่ทำให้เรารู้สึกแย่กับตัวเองแต่คือความรักที่เติบโตไปด้วยกันเคารพ ซึ่งกันและกันและไม่มีใครต้องเจ็บเพื่ออีกคน ชีวิตไม่ได้สั้นเกินไปหรอกที่จะอยู่คนเดียวสักพักถ้ามันหมายถึงการรักษาหัวใจตัวเอง ให้กลับมาแข็งแรงอีกครั้งชีวิตไม่ได้เศร้าเกินไปหรอกที่จะรักตัวเองหอถ้ามันหมายถึงการไม่ต้องร้องไห้ในทุกคืน เพราะใครบางคนที่ไม่เคยแคร์และชีวิตนี้ก็ไม่ไร้ค่าเกินไปหรอกที่จะเลือกเดินออกจากคนที่ไม่เห็นค่าเราแล้วมองกระจกพร้อมบอกกับตัวเองว่าฉันจะรักเธอที่สุด เราอาจไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นที่รักของทุกคนแต่เราควรเป็นที่รักของตัวเราเองเป็นคนแรก เราควรเป็นคนที่เข้าใจความเจ็บของเราคอยกอดตัวเองในวันที่ไม่มีใครและคอยยิ้มให้ตัวเองในวันที่อ่อนแอเราคือเพื่อนที่ดีที่สุดของตัวเองและความรักที่เรามอบให้ตัวเองจะเป็นพื้นฐานที่แข็งแรงที่สุดที่จะทำให้เราพบกับคนที่รักเราอย่างถูกวิธีในวันหนึ่ง หยุดวิ่งตามใครบางคนที่ไม่เห็นค่าเราแล้วกลับมายืนตรงจุดที่เราเริ่มต้นกลับมามองเห็นตัวเองด้วยสายตาใหม่สายตาที่เต็มไปด้วยความเมตตาความเข้าใจและการให้อภัยเพราะไม่มีใครในโลกนี้จะรักเราได้ดีไปกว่าตัวเราเอง และเมื่อวันนั้นมาถึงวันที่เรารักตัวเองอย่างเต็มหัวใจเราจะไม่ต้องวิ่งตามใครอีกต่อไป เพราะเราจะรู้ว่า คนที่ใช่ ไม่ต้องวิ่งตามเขาจะเดินเข้ามาเองอย่างช้าๆแต่อย่างมั่นคงพร้อมจับมือเราไว้และไม่ปล่อยให้เราต้องรู้สึกไร้ค่าอีกเลย